สิทธิการิยะ หากจะดูว่าชายหญิงคู่ใดจะอยู่เป็นผัวเป็นเมียกันผาสุกมั่งมีราบรื่นหรือไม่ ให้ดูตำราดวงนาคสมพงษ์นี้ นาคแต่ละตัวแบ่งออกเป็น3ตอนคือ หัว กลาง และหาง แต่ละตอนมีวงกลมประจำอยู่2วง ผู้ใช้ให้นับเริ่มจากหัวนาคเลข1ไปทางหางนาคเลข12โดยนับปีชวดเป็นปีแรกนับไปเรื่อยๆจนถึงปีเกิดของตัวเองจึงหยุดนับ ผู้ใช้ให้เริ่มนับตั้งแต่หัวนาคเลข1ไปหางนาคเลข12นับไปจนถึงปีที่ตัวเองเกิดเช่น คนเกิดปีมะแม่ให้เริ่มนับ1ปีชวด2ปีฉลู3ปีขาน4ปีเถาะ5ปีมะโรง6ปีมะเสง7มะเมีย8มะแม่แล้วหยุดก็ตกกลางตัวนาคตัวที่2พอดี 2. ผู้หญิงให้นับจากหางนาคเลข12ย้อนไปทางหัวนาคเลข1นับปีชวดเป็นปีแรกเช่นเดียวกันนับย้อนกลับมาจนถึงปีเกิดของตัวเองจึงหยุด ผู้หญิงให้นับเริ่มจากหางนาคเลข12ไปหัวนาคเลข1นับไปจนถึงปีที่ตัวเองเกิดเช่นคนเกิดปีมะโรงให้นับ12ปีชวด11ปีฉลู10ปีขาน9ปีเถาะ8ปีมะโรงแล้วหยุดก็ตกกลางตัวนาคตัวที่2พอดี 1. ถ้าตกหัวนาคตัวเดียวกันท่านว่าดีนักแล 2. ถ้าตกหัวนาคทั้งสองคนแต่ต่างตัวกันท่านว่าจะอยู่กันไม่ยืด 3. ถ้าตกหางนาคตัวเดียวกันทั้งสองคนท่านว่าดีนักแล 4. ถ้าตกหางนาคทั้งสองคนแต่ต่างตัวกันท่านว่าจะหย่าร้างกัน 5. ถ้าตกกลางตัวนาคทั้งสองคนและตัวเดียวกันท่านว่าดีจะมั่งมีสีสุข 6. ถ้าตกกลางตัวนาคทั้งสองคนแต่ต่างตัวกันท่านว่าไม่ดีจะตายจากกันตั้งแต่ยังไม่ถึงเวลาอันควร 7. ถ้าตกหัวนาคและหางนาคตัวเดียวกันท่านว่าดีปานกลาง 8. ถ้าตกกลางตัวนาคทั้งสองคนและเป็นศูนย์เดียวกันด้วยท่านว่าไม่ค่อยดี 9. ถ้าตกที่หัวนาคกลางนาคและหางนาคตัวเดียวกันและเป็นศูนย์เดียวกันด้วยท่านว่าไม่ดีจะได้รับความลำบาก สุดท้ายขอแจ้งไว้ว่าถ้าชายหญิงไล่เลียงดูแล้วปรากฏว่าตกจุดใดก็ตามแต่เมื่อโยงออกมากลับมารวมจุดที่โภคทรัพย์คือตกเงินทายว่าดีตกทองทายว่าดีมากตกแกลบทายว่ายากจนตกทรายทายว่าจะเข็ญใจ